และสำหรับเบื้องหน้าเบื้องหลังในการประชุมนะคะทั้งการทำงานของคณะทำงานฝ่ายไทยในที่ประชุมที่องค์การยูเนสโกณกรุงปารีสฝรั่งเศสรวมถึงแนวทางในการเจรจาหารือนอกรอบกับกัมพูชาทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ที่ไทยต้องประกาศถอนตัวกลางที่ประชุมขอถอนตัวจากภาคีอนุสัญญามรดกโลกผู้สื่อข่าวของไทย PBS นะคะบรรณาธิการข่าวความมั่นคงคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ได้เกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้จะมาเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะคุณเสริมสุขคะ
สวัสดีครับคุณณัฐาครับ
คงจะเกิดคำถามมากนะคะว่าการเตรียมการของฝ่ายไทยครั้งนี้ก่อนที่จะไปความเตรียมพร้อมนี่ขนาดไหนคะถึงมาถึงจุดนี้ได้คะคุณเสริมสุขคะ
ก็ก่อนเดินทางไปในส่วนของทหารเนี่ยนะครับผมเห็นเขาทำโมเดลนะฮะทางกรมแผนที่ทหารเนี่ยทำโมเดลภาพจำลองปราสาทพระวิหารซึ่งคนไม่เคยขึ้นไปบนปราสาทพระวิหารผมว่าจะมองภาพไม่ออกว่า มันจะเหลื่อมกันยังไงสันปันน้ำอยู่ตรงไหนทางเจ้ากรมเนี่ยพลโทนพดลโชติศิริเนี่ยก็ทำโมเดลตัวนี้ไปต้องถือว่าเป็นการเตรียมการในส่วนของ เพราะว่าในทีมงานเนี่ยก็มีฝ่ายกองทัพอยู่ด้วยโมเดลนี้ก็ได้เอาไปใช้ได้ไปชี้แจงพอไปถึงเนี่ยก็ไปคุยกับคุณมูเนียบุชนากี
ค่ะ
มูเนียบุชนากีนี่เป็นตัวแทนของอิรินาโบโกวา เพราะว่าอิรินาโบโกวาก็เป็นผู้อำนวยการใหญ่นะครับส่งคุณบุชนากีเนี่ยมาคุยกับไทยว่าจะเป็นยังไง ตอนไปคุยกันคุณบุชนากีนี่ก็ได้รับดูโมเดลตัวที่ว่านี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราต้องการที่จะชี้ให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยให้ฝ่ายทางคุณมูเนียเนี่ยซึ่งเป็นตัวคนกลางเนี่ยเห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเหลื่อมกันยังไงแล้วแผนบริหารจัดการเนี่ย การบูรณะตัวปราสาทที่จะทำเนี่ยนะตามที่ฝ่ายยูเนสโกเสนอหรือทางกัมพูชาเสนอเนี่ยมันจะทำได้ไหมคนนี้ในภาพนะเป็นบุชนากีซึ่งตอนนี้ครับอยู่ระหว่างการเจรจาพูดคุยกันแล้วมีการเสนอข้อเสนอ8ข้อจากฝ่ายกัมพูชาในข้อ5และข้อ6ของฝ่ายกัมพูชาที่เสนอก็คือมีการประณามกองทัพไทยว่าเป็นผู้ละเมิดอธิปไตยในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ยิงปืนเข้าไปก็มีการกล่าวหาใช้ถ้อยคำที่รุนแรงมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางคุณสุวิทย์ก็กล่าวในที่ประชุมอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวร่างของฝ่ายกัมพูชาคุณสุวิทย์เนี่ยได้กล่าวชี้แจงเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเอากำลังทหารไปไว้ในนั้นแล้วก็ยืนยันว่าจะต้องมีการถอนข้อกล่าวหาตรงนี้ในร่างของฝ่ายกัมพูชาออกซึ่งในที่สุดก็มีการถอนออกนะครับในร่างตรงนั้น
ค่ะ
หลังจากคุยกับมูเนียบุชนากีแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการไปเจอกับคุณ ลิกชอนะครับซึ่งเป็นลิกชอราวเนี่ยซึ่งคนนี้ก็เป็นศูนย์มรดกโลกคนนี้ก็เป็นคนมาประสานอีกทีเหมือนกันว่าในร่างมติของสองฝ่ายเนี่ยเพราะต่างฝ่ายต่างต้องร่างมติก่อนว่าไทยมีมติอย่างนี้กัมพูชามีมติอย่างนี้แล้วไม่สามารถเห็นสอดคล้องกันนะครับพอเห็นไม่สอดคล้องกันในภาพจะเป็นคุณลิกชอราวนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์มรดกโลกคนนี้ก็จะเป็นคนมาทำหน้าที่ประสานกับฝ่ายไทย
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าร่างสองร่างของฝ่ายไทยและกัมพูชาเนี่ยมันไม่ตรงกันเลยพอไม่ตรงกันลิกชอราวก็บอกว่าถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะเอาเข้าฟลอร์ใหญ่นะจะไปเข้าไปในที่ประชุมเลยเพื่อที่จะพูดในเรื่องของเรื่องของบูรณะตัวปราสาทพระวิหาร
ค่ะ ตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้ร่างที่คุณเสริมสุขได้มานะคะซึ่งเราก็มีกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยเป็นคำที่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะโดยเฉพาะในข้อ5ข้อ6นะคะ
อ๋ออันนี้จะเป็นอีกการหนึ่งแต่ว่าที่เมื่อกี้นี่เป็นร่างของกัมพูชาฮะตัวที่เมื่อกี้ที่เราดูในภาพนั้นเป็นร่างของกัมพูชาซึ่งไม่ใช่ร่างสุดท้าย
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีร่างสุดท้ายที่จะมาให้ดูนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าประเด็นใหญ่เลยก็คือเรื่องการบูรณะตัวปราสาทเนี่ยซึ่งทางลิกชอราวเนี่ยคนในภาพที่เป็นประธานนะครับเป็นประธานชาวบาเรน ทางอัลคาลิฟาซึ่งเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมคนนี้ก็ไม่
ค่ะ
ได้ช่วยอะไรไทยเท่าไหร่หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ตอนแรกเป็นความหวังใช่ไหมคะว่าพอจะช่วยฝ่ายไทย
จะมาช่วยเหลือไทย ก็เป็นความหวังใช่ใช่ ทีนี้ประเด็นเรื่องการบูรณะตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นซึ่งฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ยูเนสโกเห็นตรงกันว่าควรจะต้องมีการบูรณะตัวปราสาท
ค่ะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่ฝ่ายไทยเนี่ยเห็นค้านนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องดูแผนที่หน่อยเพราะว่าไอ้ข้อเสนอที่ให้มีการบูรณะตัวปราสาทเนี่ยทำไมฝ่ายไทยถึงรับไม่ได้
ค่ะที่จริงข้อเสนอบูรณะตัวปราสาทตอนแรกนี่ทางคุณโบโกว่าได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ไปแล้วก่อนที่จะประชุมหนนี้นะคะ
ใช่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 ฮะแต่นี้อันนี้ดูแผนที่นะครับเส้นแดงที่เห็นจุดๆข้างบนเนี่ยคือแนว1:200,000ที่ฝ่ายกัมพูชาเสนอนะครับเส้นล่างเนี่ยจะเป็นเส้นสันปันน้ำที่เป็นฝ่ายไทยเสนอนะฮะเดี๋ยวขอดูแผนที่อีกตัวนะฮะอันนี้เป็นแผนที่เราเห็นตัววัดอยู่นั้นในถนนตัดขึ้นมามันจะมีแผนที่อีกอันหนึ่งซึ่งน่าจะเห็นความชัดเจนว่าทำไมถึงเรายอมไม่ได้ ตรงจุดพื้นที่สีเหลืองเป็นพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาขณะนี้เข้ามายึดครองพื้นที่อยู่นะครับพื้นที่สีฟ้าที่เหนือออกไป 4.6 แต่สีเหลืองนั่นก็อยู่ใน 4.6 นะครับเราจะเห็นตัวปราสาทเนี่ยอยู่มุมด้านขวาเลย
ค่ะ
ตามมติมรดกตามมติศาลโลกเนี่ยให้เฉพาะพื้นที่ สีเทานะครับสีเหลืองอ่อนที่อยู่ทางด้านขวาส่วนจุดที่บริเวณทหารกัมพูชายึดอยู่นั่นแหละเป็นพื้นที่ที่ล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย แล้วแผนบูรณะตัวปราสาทพระวิหารของฝ่ายกัมพูชาที่เสนอเนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองที่มีทหารกัมพูชายึดอยู่ในขณะนี้ซึ่งในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยอยู่แต่ว่าในการเสนอร่างตัวนี้เนี่ยทางฝ่ายคุณสุวิทย์ก็มองครับว่าถ้าเรายอมรับแผนที่เสนอให้มีการบูรณะตัวปราสาทเนี่ยก็หมายความว่าอนุญาตให้กัมพูชาเนี่ยเข้ามาใช้ในพื้นที่ตรงนี้ได้
ค่ะ
ซึ่งการเข้ามาได้เนี่ยครับมันจะต้องขึ้นมาตรงถนนเส้นสีเหลืองทางซ้ายมือนะครับตรงนั้นเป็นถนนที่ขึ้นมาจากบ้านโกมุยแล้วก็ตัดขึ้นมาบนตัวปราสาทพระวิหารแล้วก็เข้าไปตรงตัวปราสาทพื้นที่สีเหลืองเข้มที่เป็นจุดสีแดงมีวัดแก้วสิกขาคีรีสวะทั้งหมดนี้อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย
ค่ะ
คุณสุวิทย์ยืนยันเลยครับว่าถ้ามีตัวนี้แนบเข้ามาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ รับตรงนั้นได้ฝ่ายยูเนสโกพยายามที่จะดันให้มีการบูรณะเพราะว่ายูเนสโกเห็นว่าหน้าที่ของยูเนสโกอันหนึ่งครับคุณณัฐาก็คือการบูรณะตัวปราสาทมรดกโลกอะไรก็ตามที่เป็น World Heritage เป็นมรดกโลกเนี่ยเขาก็ต้องรักษาแล้วในมติของฝ่ายกัมพูชาที่ออกมาล่วงหน้าของเขาเองเนี่ยที่กล่าวหาทหารไทยเนี่ยว่าไปทำลายตัวปราสาทเนี่ยมันก็สอดรับกับสิ่งที่ยูเนสโกต้องการก็คือต้องการบูรณะแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำว่าทหารไทยเนี่ยสร้างความเสียหายซึ่งคุณสุวิทย์ก็ปฏิเสธแล้วก็บอกว่าที่มันเกิดยิงกันเพราะฝ่ายกัมพูชาเอาอาวุธหนักเอาปืนเอาทหารเข้าไปอยู่ในนั้นก็เกิดยิงต่อสู้กัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเลยเพราะว่าหัวใจสำคัญที่อยู่ตรงนี้เลยครับ
ค่ะเป็นความพยายามที่จะเจรจาต่อรองเพื่อทางให้ยูเนสโกแล้วก็คณะกรรมการเข้าใจแต่เมื่อเขายังไม่เข้าใจแล้วเรื่องความพร้อมเรื่องแนวทางการทำงานของฝ่ายไทยเองนะคะคุณเสริมสุขติดตามแล้วประเมินนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าไม่เป็นเอกภาพนะครับไม่ใช่เป็น Dream Team อย่างที่ควรจะเป็นเพราะว่าการไปครั้งนี้เนี่ยคุณสุวิทย์เป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็ได้รับอำนาจจากนายกรัฐมนตรีในการทำงานเต็มที่ตอนนั้นคุณสุวิทย์จะลาออกแล้วก็คุยกัน
ค่ะ
ก็ได้อำนาจก็คือคุณสุวิทย์เป็นหัวหน้าคณะ ผมเห็นภาพที่ออกมาเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไม่เต็มที่ครับ ทางทูตคุณ วีรพันธ์วชิราทิตซึ่งเป็นผู้ทูตผู้แทนถาวรประจำยูเนสโกตลอดเวลาการประชุม1สัปดาห์ที่ยูเนสโกสำนักงานใหญ่ที่นั่นผมไม่เห็นท่านทูตเลย ผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่ง
ซึ่งจริงๆต้องทำงานร่วมกัน
โอ้โหท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนถาวรที่นั่นนะครับแล้วก็เป็นคณะทำงานในคณะเจรจามรดกโลกที่มีคุณสุวิทย์เป็นหัวหน้าเจรจา มีคุณ มีรองคณะผู้แทนถาวรคุณอรชาตินะครับซึ่งคนนี้ก็อยู่ทำงานต่อเนื่องแต่ว่า
ค่ะ
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่คนติดใจแล้วคุณอัษฎาเนี่ยครับเดินทางไปถึงวันที่20เขาจะประชุมวันที่23นะครับแต่ว่าประชุมไม่ได้ เพราะว่ามันตึงเครียดมากแล้วหาข้อยุติไม่ได้ก็จะประชุมวันที่25ก็เป็นวันที่25ซึ่งคุณอัษฎาเนี่ยจะต้องเดินทางกลับเมืองไทยแล้วคุณอัษฎาก็ไม่ได้อยู่ด้วยตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานอย่างนั้นคุณอัษฎาซึ่งมีประสบการณ์ทางการทูตระหว่างประเทศสูงมากเนี่ยควรจะต้องอยู่นะฮะในการช่วยเหลือหรือว่าช่วยดูทิศทางอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าท่านก็ไม่อยู่
ค่ะ แล้วท่าทีของคุณสุวิทย์เองล่ะคะในการที่จะฟังข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง
มันก็มีปัญหาในเรื่องของถ้อยคำนะครับเพราะว่าตอนที่ร่างมติของฝ่ายกัมพูชาเสนอเนี่ยมีการใช้คำว่า restoration และก็ reparation ที่แบบว่าการซ่อมแซมเจ้าหน้าที่ที่ไปจากกรมศิลปากรเนี่ยของคณะเจรจามรดกโลกนี่ก็ทักท้วงบอกว่าเฮ้ยใช้สองคำนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าใช้สองคำนี้เนี่ยมันจะไปเข้าทางกัมพูชาเลยเพราะว่า
ค่ะ
กัมพูชาพยายามบอกว่ามันเกิดความเสียหายจากการสู้รบเราไปยิงเพราะฉะนั้นมันต้องมีการ repair มีการ restoration
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ทางกรมศิลปากรก็บอกว่าต้องใช้คำว่า protection หรือ conservation ในการอนุรักษ์อันนี้ก็เป็นการโต้เถียงกันในขณะที่ฝ่ายกระทรวงต่างประเทศเนี่ยกลับเห็นว่าข้อความนี้ไม่น่าเป็นเรื่องสำคัญคือมันจะบอกว่าขัดแย้งก็คงไม่ใช่ขัดแย้งแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่มีความเห็นที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ในภาพจะเป็นบรรยากาศในห้องประชุมนะครับในห้องประชุมหารือกันอย่างเคร่งเครียดเหมือนกันในช่วงก่อนหน้านั้นคุณอัษฎาช่วงนั้นก็ยังอยู่แต่ว่าขณะนั้นเนี่ยยังไม่ใช่วันที่25ยังไม่ได้เอาเรื่องเข้านะครับแต่ว่า
ค่ะเรื่องบทบาทของคุณเทพมนตรีทางคนที่ประเทศไทยอาจจะสงสัยกันมากนะคะเพราะว่าดูเหมือนจะได้บัตรผ่านจากคุณสุวิทย์โดยตรงด้วยทำไมถึงบทบาทเยอะขนาดนั้นคะ
ผมเข้าใจว่าคุณสุวิทย์เองก็พยายามจะทำความเข้าใจกับกลุ่มพันธมิตรด้วยนะครับให้เข้าใจถึงการต่อสู้ที่ไปดำเนินการที่นั่นคุณเทพมนตรีไปเนี่ยก็เลยมีบัตรที่สามารถเข้าไปในห้องประชุมก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเนี่ยก็ค่อนข้างไม่สบายใจเพราะหลายครั้งก็ไปถ่ายรูปไปเอาข้อมูลออกมาแล้วก็มาเผยแพร่บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอาจจะเสนอแล้วเนี่ยมันทำให้ทางคุณสุวิทย์คือไปเขียนในอีกลักษณะหนึ่งนะครับไปเขียนว่าเป็นการไปขายชาติหรือว่าเป็นการไปทำให้บ้านเมืองเสียหายอะไรเงี้ยซึ่งคุณสุวิทย์ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าไปเขียนอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ละก็เลยเรียกคุณเทพมนตรีมาเคลียร์กันแล้วก็มีการชี้แจงที่ออกไทย
ค่ะ ค่ะ
PBS วันนั้นนะครับคุณเทพมนตรีก็พยายามอธิบายครับแล้วก็ยืนยันว่าบทบาทของคณะทำงานที่มาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการขายชาติแต่ว่าเป็นการมาปกป้องมาทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย
ค่ะทีนี้พอพูดคุยกันไม่รู้เรื่องเห็นท่าทีแล้วว่าคุยกับทางตัวแทนของผอ.ใหญ่ยูเนสโกก็ไม่ได้ผลบรรยากาศก่อนที่คุณสุวิทย์จะตัดสินใจที่จะถอนตัวในที่ประชุมเป็นยังไงบ้างคะ
วันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับตอน 6 โมงเย็นตอนช่วงนั้นระหว่างเที่ยงถึง 6 โมงเย็นเนี่ยมีการล็อบบี้ตลอดเลยเพราะว่าข่าวเริ่มออกมาแล้วว่าไทยจะถอนตัวสาเหตุที่ถอนตัวเพราะว่าหนึ่ง ประเด็นสำคัญเลยนะฮะแผนบูรณะตัวปราสาทพระวิหาร ไทยบอกว่ายังบูรณะไม่ได้ที่บูรณะไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นยังมีปัญหาเรื่องข้อพิพาทแต่ยูเนสโกต้องการให้ไทยเนี่ยเห็นด้วยกับแผนบูรณะตัวนี้ซึ่งฝ่ายกองทัพที่ไปเนี่ยมีแม่ทัพภาคที่2แล้วก็มีเจ้ากรมแผนที่ทหารก็ทักท้วงว่าถ้าเข้ามาบูรณะแล้วจะบูรณะยังไงจะมายังไงคุณจะขึ้นมาจากไหนเพราะว่าตัวปราสาทเนี่ยเป็นของกัมพูชาแต่ว่าพื้นที่รอบข้างเนี่ยอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยแล้วคุณจะเข้ามาโดยไม่ผ่านแผ่นดินไทยเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นคุณสุวิทย์ต้องการให้มีความชัดเจนตรงนั้นและเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าคุณสุวิทย์เนี่ยพยายามแสดงบทบาทหน้าที่แล้วชี้แจงผ่านตัวแทนยูเนสโกซึ่งเที่ยวนี้โบโกวาไม่ได้มาคุยกับไทยเลยนะฮะ ผ่านคุณ บุชนากี้แล้วก็มีลิกชอราวซึ่งมาทำประสานพอเขาเห็นท่าทีที่ชัดเจนของไทยว่าเราไม่ยอมเนี่ยเขาก็เห็นว่าเกิดความอึดอัดแล้วแล้วเขาก็บอกว่าจะเอาเรื่องเนี่ยเข้าไปในฟลอร์เลยเข้าไปในที่ประชุมใหญ่เพื่อให้ลงมติทางคุณสุวิทย์ก็บอกว่าถ้าคุณเอาเข้าไปในฟลอร์ใหญ่เนี่ยผมก็ไม่มีทางเลือกเพราะเหมือนกับว่าคุณจะเข้าไปในฟลอร์ใหญ่เพื่อให้ที่ประชุมใหญ่เนี่ยมีมติเห็นตามสิ่งที่คุณเสนอในขณะที่ฝ่ายไทยพยายามบอกตลอดว่ามันมีปัญหามันเกิดการสู้รบแล้วมีความสูญเสีย
ค่ะ
4-6 กุมภาพันธ์คุณก็เห็นมีการยิงกันตลอด
ค่ะ
แล้วคุณไม่รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นที่คุณสุวิทย์ไปชี้แจงแล้วพอถึงสถานการณ์ที่เขาจะเอาเรื่องเข้าเนี่ยคุณสุวิทย์ก็ต้องยืนขึ้นอ่านแถลงการอ่านเป็นจดหมายซึ่งเตรียมไว้ตลอดช่วงบ่ายนะครับ
ตรงนี้หมายความว่าคุณสุวิทย์มั่นใจว่าถ้าต้องโหวตกันในที่ประชุมจริงๆเนี่ยฝ่ายไทยจะต้องแพ้ใช่ไหมคะ
แน่นอนอันนั้นชัดเจนครับเพราะว่าคณะกรรมการ21ชาตินี้ที่มีการทำงานประเมินกันเนี่ยเราได้ไม่ถึงครึ่ง
ค่ะ
แล้วมันไม่ควรจะต้องเป็นเรื่องโหวตครับคุณณัฐาเพราะว่าเรื่องมรดกโลกเนี่ยมันควรเป็นเรื่องฉันทามติมันควรเป็นเรื่องของทุกๆฝ่ายควรจะต้องดีใจกับการได้ขึ้นมรดกโลกแต่ว่าพอขึ้นแล้วเนี่ยมันมีปัญหากระทบเขตแดนเนี่ยก็เป็นประเด็นที่คุณสุวิทย์ทักท้วงและในจดหมายที่อ่านตรงนั้นผมคิดว่าตอนช่วงที่คุณสุวิทย์อ่านจดหมายลาออกเนี่ยประท้วงนะฮะใช้คำว่า
ค่ะ
denounce ซึ่งผมก็ถามว่าทำไมไม่มีคำว่า resign แกบอกคำว่า denounce ประนามเนี่ยก็เป็นการบอกชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่กรรมการมรดกโลกทำแล้ว denounce อนุสัญญามรดกโลกภาคีอนุสัญญามรดกโลกปี 190 คือเราจะไม่ร่ว
ค่ะ
มในการทำงานด้วยเกิดขึ้นหลังจากที่คุณสุวิทย์ประเมินสถานการณ์แล้วว่าทาง DG ก็คือทางโบโกวาเนี่ยครับ director ใหญ่เนี่ยต้องการที่จะให้เรื่องยุติภายในวันอาทิตย์ แล้วในช่วงนั้นคุณสุวิทย์เข้าไปสุวิทย์ก็พยายามจะบอกว่าเลื่อนไปเป็นวันจันทร์ได้ไหมเพราะว่าขอเวลาหารือกันให้ผู้ใหญ่พูดคุยกันแล้วก็ปรับท่าทีกันปรากฏว่าข้อเสนอของฝ่ายไทยเนี่ยนะครับเลือกให้เลื่อนออกไปอีก1วันเนี่ยไม่ได้รับการขานรับจากที่ประชุมเลย ผมคิดว่าในสถานการณ์อย่างนั้นถ้าคุณสุวิทย์อยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องรับรู้แล้วครับว่ามันผิดปกติเพราะว่าทางยูเนสโกเนี่ยต้องการให้เรื่องนี้เข้าไปโหวตในฟลอร์แล้วถ้าไปโหวตในฟลอร์เนี่ยเราแพ้แน่แล้วหมายความว่าเราจะต้องรับมติที่ออกมาเพราะฉะนั้นนี่คือเกมที่คุณสุวิทย์ต้องเล่นก็คือออกจากคณะกรรมการมรดกโลกแล้วก็ภาคีอนุสัญญาก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่มีผลผูกพันในภาพจะเป็นจดหมายลาออกของคุณสุวิทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณสุวิทย์ก็จะพูดชัดเจนครับว่าได้พยายามทักท้วงและยูเนสโกเนี่ยไม่เข้าใจถึงความอ่อนไหวของเรื่องเขตแดนเรื่องพรมแดนที่ทำให้การขึ้นทะเบียนมรดกโลกเกิดปัญหาขึ้นครับ
ค่ะเป็นความสุ่มเสี่ยงมากนะคะกับการตัดสินใจที่ต้องตัดสินใจแบบนี้นะคะเสียดายนะคะคุณเสริมสุขเวลาใกล้จะหมดมากๆแต่ว่าคุณเสริมสุขอาจจะต้องไปติดตามทำข่าวเรื่องการพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลโลกจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ
ขอสั้นๆเลยค่ะ
ก็ที่ศาลโลกนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องดูครับเพราะว่าเขาขอให้ถอนทหารออกจากพื้นที่ตาม แผนที่ว่าชั่วคราวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคนทางก็กังวลครับว่ามติที่ออกมาเนี่ยถ้าเรารับเนี่ยเขาก็จะเอามติตรงนี้ไปที่ศาลโลกเพื่อบอกว่าเนี่ยทางที่ประชุม ยูเนสโกเห็นด้วยกับตรงนี้
ค่ะ
ทางศาลโลกเข้าใจว่าจะมีคำพิพากษาน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าถึงกลางเดือน
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าท่าทีของไทยก็ชัดเจนนะต่อสู้กันไปแล้วก็อยู่ที่ว่าถ้าเป็นศาลสถิตยุติธรรมฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ผมคิดว่าการต่อสู้ของฝ่ายไทยในการชี้แจงก็มีเหตุผลแต่ที่ต้องกังวลอันหนึ่งก็คือมันจะเกิดการสร้างสถานการณ์อย่างที่กัมพูชาชอบทำอีกครับเพราะว่าจะสร้างสถานการณ์เพื่อให้ทางศาลโลกนี่ครับเห็นว่ามันมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดมีการเผชิญหน้ากันมีการสู้รบกันเพื่อสร้างความชอบธรรมให้คณะผู้พิพากษาศาลโลกเห็นว่าจะต้องให้ทหารไทยเนี่ยถอนกำลังออกจากพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งเราก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยครับที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการเผชิญหน้าเพราะตัวปราสาทพระวิหารไม่เคยมีการยิงกัน
ค่ะ
แต่พอทหารกัมพูชาเข้าไปมันก็เกิดการสู้รบเกิดความเสียหายขึ้น
ค่ะเอาละค่ะก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองนะคะขอบพระคุณคุณเสริมสุขมากค่ะ เป็นความคืบหน้านะคะเบื้องหน้าเบื้องหลังที่เกิดขึ้นนะคะจากที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ 35 ที่ไทยประกาศถอนตัวจากความเป็นภาคีอนุสัญญามรดกโลกนะคะพักกันสักครู่ก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามทั้งสำนักข่าวอัลจาซีราและ BBC นะคะที่สัมภาษณ์กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีค่ะสักครู่ค่ะ
30